สำหรับแฟนบอลนิวคาสเซิลในช่วงนี้พวกเขาก็มีหลายโมเมนต์กับหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นของทัพสาลิกาดงที่ดูจะดีวันดีคืน การเชียร์บอลของแฟนๆที่โคตรเร้าใจ แต่ทูนอาร์มี่ช่วงที่ผ่านมาพวกเขาก็ต้องลุ้นกันอย่างหนักว่าแข้งขวัญใจคนใหม่ของพวกเขาอย่างซานโดร โตนาลีจะโดนโทษหนักหรือไม่ จากคดีที่มิดฟิลด์สัญชาติอิตาลีนั้น ถูกสำนักงานอัยการอิตาลีและสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีสอบสวนจากการที่เขาเคยเล่นพนันแบบผิดกฎหมายมาในตอนที่ค้าแข่งกับเบรชชาและเอซีมิลาน ซึ่งมันหนักถึงขั้นที่โตนาลีนั้นเคยลงพนันไว้ว่าเอซีมิลานนั้นจะชนะในเกมนั้นๆในสมัยที่ยังเล่นกับรอสโซเนลีถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือเขาลงพนันให้กับทีมตัวเองในขณะที่เขาก็ลงเล่นในเกมนั้นด้วย และจากการสอบสวนโตนาลีก็ได้ออกมายอมรับผิดว่าเขาติดพนันในชนิดที่เรียกได้ว่าหนัก และก็เกิดเรื่องสดๆร้อนๆกันไปในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม หรือในวันที่เราลงคลิป โตนาลีนั้นโดนแบนยาวถึง สิบ เดือนจากคดีที่เขาเคยเล่นพนันเอาไว้ ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่โคตรจะนานสำหรับนักฟุตบอลอาชีพ เพราะในระยะเวลา สิบ เดือนของโตนาลีนั้น เขาจะพลาดการแข่งขันในนัดที่เหลือของฤดูกาลนี้ ซึ่งกว่าจะได้กลับมาลงเล่นอีกทีก็คือสิงหาคมปีหน้า พูดง่ายๆนะครับ คือปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อย แถมมันยังหนักมากตรงที่ช่วงที่เขาโดนแบนนั้น เป็นช่วงที่มหกรรมฟุตบอลยูโรรอบสุดท้าย ที่จัดการแข่งขันขึ้นในรอบ สี่ ปีครั้งอีกด้วย เรียกได้ว่าเสียหายเป็นอย่างมากสำหรับแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างเขา ที่กำลังมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในเส้นทางอาชีพลูกหนัง เนื่องจากเจ้าตัวก็เป็นเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลอิตาลีที่เป็นกำลังหลักทั้งในนามทีมชาติ เคยคว้าแชมป์ลีกกับ เอซีมิลานและในฤดูกาลนี้เขาได้กลายเป็นแข้งราคาแพงคนใหม่ของนิวคาสเซิลที่ทีมควักเงินถึง หกสิบสี่ ล้านยูโรในการดึงเข้ามาร่วมทีม อย่างที่เรารู้กัน โตนาลีกลายเป็นกำลังหลักของทัพสาลิกาดงในระยะเวลาสั้นๆ ในการเล่นประสานร่วมกับมิดฟิลด์สัญชาติบราซิเลียนอย่างบรูโน่ กิมาไลส์ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีถึงแม้จะต้องปรับตัวเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่พอเขาเริ่มปรับตัวได้เจ้าตัวก็กลับมาโดนแบนยาวซะแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายมากของนิวคาสเซิล เพราะนี่คือแข้งที่ถูกวางไว้ว่าจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของทีมแบบยาวๆ ราคาที่จ่ายไปก็แพง แถมยังได้ใช้งานเพียงแค่แป๊บเดียว ซึ่งจากเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นก็มีรายงานออกมาว่านิวคาสเซิลเตรียมที่จะฟ้องร้องเอซีมิลานจำนวนหลายล้านยูโร เนื่องมาจากการขายนักเตะที่มีคดีติดตัวมาด้วย ซึ่งในเวลานี้วงการฟุตบอลอิตาลีกำลังแก้ไขปัญหานักเตะเล่นพนันฟุตบอล เพราะก่อนหน้านี้เพื่อนร่วมทีมชาติของเขาอย่างนิโคโล ฟาโจลี กองกลางของยูเวนตุส ก็โดนลงโทษแบนยาว เจ็ด เดือนอย่างเป็นทางการจากคดีเล่นพนันฟุตบอลบนแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นกัน แต่คนที่ได้รับผลกระทบหนักสุดยังไงก็คือ ต้นสังกัดใหม่ของโตนาลีอย่างนิวคาสเซิล เราก็ต้องมารอชมกันว่า กุนซือของทีมอย่างเอ็ดดี้ฮาวจะหาทางออกอย่างไรกับช่วงที่โตนาลีโดนแบนยาว สิบ เดือน แต่ก็คาดว่าเขานั้นก็น่าจะใช้งานแผงมิดฟิลด์ในแบบฤดูกาลที่แล้ว ที่ประกอบไปด้วย สาม คนในแผน สี่ สาม สาม อย่างบรูโน่ กิมาไลส์ ชอน ล็อกสตาฟ และโจลิงตัน ซึ่งการขาดหายไปของโตนาลีนั้นจะส่งผลเสียหายกับนิวคาสเซิลหนักหรือไม่ เพราะในซีซั่นนี้ทัพสาลิกาดงต้องมีโปรแกรมการแข่งขันที่มากขึ้นกว่าเดิม ก็คงต้องลุ้นกันยาวๆครับกับเส้นทางของพวกเขาในซีซั่นนี้ที่ยังอีกยาวไกล สุดท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าการขาดหายไปของโตนาลีนั้นจะก่อให้เกิดความเสียหายกับทีมมากน้อยแค่ไหนกัน ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเรา แวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ